มีคนมาร้องเรียนที่นี่ที่กองทำจดหมายมาแล้วมาด้วยตัวเอง อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้งี้ เราไม่ใช่ผู้พิพากษาเราไม่ได้อยู่ในกระบวนการนี้ แต่จริง ๆ แล้วถ้าถามว่าเป็นเรื่องของการฟ้องร้องไหมก็ยังไม่ได้มีการฟ้องร้อง แต่น้องเขาจ่ายเงินไปแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าไม่กระทบเนื่องมาจากว่ามันเป็นความผิดของปัจเจกบุคคล ก็ต้องไปล่อกันเองอ่ะถ้ามันมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นในภายหลัง เราก็จะต้องปลดแบบเป็นทางการเหมือนกัน ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไร แต่ก็ได้ตักเตือนในเรื่องการวางตัว หรือความประพฤติที่ให้เหมาะสมกับตำแหน่งแม้จะเป็นนางสาวไทยจังหวัดก็ทรงคุณค่า
คือเรื่องที่มาเรื่องนางสาวไทยชัยนาทค่ะเห็นว่าพี่ปุ้ยทราบเรื่องแล้วว่ามีคนมาร้องเรียน
เพิ่งทราบมีคนมาร้องเรียนที่นี่ที่กองทำจดหมายมาแล้วมาด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งจริงๆก็เพิ่งรู้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราอะ ไม่สามารถจะตัดสินได้ว่าใครจริงหรือไม่จริง เพราะว่าเราก็รับฟังทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเขาก็ มีเรื่องราวมาร้องอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้งี้แน่นอน เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ศาลเราไม่ใช่ผู้พิพากษาเราไม่ได้อยู่ในกระบวนการนี้ แต่เราก็ได้มีการตักเตือนไปว่าถ้ามันมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นในภายหลัง เราก็จะต้องปลดแบบเป็นทางการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งที่ เขากล่าวหามานั้นจริงหรือไม่จริงอย่างไร แต่ก็ได้ตักเตือนในเรื่องการวางตัว หรือการ ความประพฤติที่ให้เหมาะสมกับตำแหน่งแม้จะเป็นนางสาวไทยจังหวัดก็ทรงคุณค่า
ค่ะ
ฝั่งนู้นเขามีหลักฐานมายื่นให้แม่ดูไหมคะ
คือ หลักฐานอะไรมาบ้างอะคะ
ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรอะค่ะเขาก็มาให้ดูว่า คือยังไม่ได้เห็นเป็นหลักฐานนั้นอะไรเลยนะเขาก็มาให้ดูแค่ว่า เหมือนกับ น้องมาว่าแม่ปุ้ยก็ไปแจ้งความ แล้วน้องก็กลัวว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวก็ บอกว่าจะชดใช้ให้อะไรอย่างทำนองอย่างเงี้ยค่ะ
หลักฐานที่เป็นเอกสารคือด้วยความที่เขา มากล่าวหานะคะว่าน้องนางสาวไทยชัยนาทอะ
ค่ะ ค่ะ
ตบทรัพย์ ทีนี้หลักฐานที่เขามีมาเพื่อที่มันเป็นหลักฐาน
ค่ะ
ยืนยันว่า
ยืนยันว่าแบบมันเป็นการตบทรัพย์มันมีอะไรบ้างอะพี่ปุ้ย
ก็ มันก็ยังไม่ได้เป็นหลักฐานอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเขาก็เอาเรื่องราวที่แคปว่ากันไปว่ากันมามาให้ดูอย่างเงี้ย
คุยกัน
แต่จริง ๆ แล้วถ้าถามว่าเป็นเรื่องของการฟ้องร้องไหมก็ยังไม่ได้มีการฟ้องร้อง แต่น้องเขาจ่ายเงินไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เราก็ตัดสินไม่ได้บางที คนทะเลาะกันว่าฉัน อยากจะให้มันให้จบเรื่องหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ตรงนั้นค่ะ
แล้วเรื่องที่ทางคนที่มาร้องเรียนนะคะเขาบอกว่าทางนางสาวไทยชัยนาทอ่ะใช้เอกสารปลอมหมายสารปลอม มาตบทรัพย์เขาอะไรอย่างเงี้ยมาหลอกลวงเขา
อันนี้พี่ปุ้ยยังไม่ได้เห็นเลยก็ ต้องเอามาให้ดูอะว่าแต่ทางนี้น่าจะแจ้งความจริงอะนะคะเขาก็มีเขาอาจเดี๋ยวเขาจะเอาหลักฐานมาให้ดูส่วนหมายสารปลอม อันนี้ถามทั้งสองฝ่ายเหมือนกันทางนู้นก็ น้องที่มาร้องเรียนเขาก็กลัวก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเลยเขาก็กลัวเรียกเขาเท่าไหร่เขาก็ให้ส่วนทางนี้ก็บอกว่ายังไม่ได้ถึงขั้นฟ้องร้องค่ะเป็นแค่เรื่อง ไปลงบันทึกประจำวันหรือแจ้งความไว้อะไรทำนองแบบนี้
มูลค่าเท่าไหร่คะ
เห็นเขาว่ากันว่าเรียกไป 30,000 แต่ว่าก็จ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดค่ะ
พี่ปุ้ยคะเราเรื่องที่มี พาดพิงอีกว่าข้อมูลในการที่มาสมัครอะค่ะประวัติที่มาสมัครนางสาวไทยก็คือปลอมเหมือนกันอันนี้
ข้อมูลก็ไม่ปลอมนะคะข้อมูลเขาก็ไม่ได้ปลอมเขาก็เป็นชื่อนามสกุลถูกต้องตามบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วน้องตอนนี้พี่ปุ้ยได้คุยกับน้องนางสาวไทยชัยนาทหรือยัง
ได้คุย
น้องยอมรับหรือปฏิเสธ
น้องก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ยอมรับหรือปฏิเสธเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดมันก็คนละเรื่องคนละราวกันโดยที่เราก็ไม่เห็นหลักฐานอะไรเลยจากทั้งสองฝั่งค่ะ
พี่ปุ้ยค่ะพอมันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมันกระทบภาพลักษณ์เวทีนางสาวไทยด้วยพี่ปุ้ย
ก็คิดว่าไม่กระทบ เนื่องมาจากว่ามันเป็นความผิดของปัจเจกบุคคล คือสองคนสองคนทะเลาะกันสองฝั่งนะคะก็ต้องไปล่อกันเองอ่ะ
แสดงว่าเราก็ยังไม่ถึงขั้นต้องปลดน้อง
ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าหลักฐานที่เขาสมัครอะไรก็ไม่ได้ผิดอะไร
แล้วตัวน้องก็ยังไม่ได้ถอนตัวใช่ไหม
ยังค่ะน้องก็ปฏิบัติหน้าที่ค่ะแต่เราก็สอนเขาว่าจะทำอะไรก็ต้องระวังระวังอย่าให้มันผิดพลาดเดี๋ยวภาพพจน์มันจะเสียหาย
แต่เมื่อกี้พี่ปุ้ยบอกว่าถ้าเกิดหลังจากนี้มันมีหลักฐานอะไรออกมา
ถ้ามันพิสูจน์ว่าไม่ดีถ้ามันผิดจริงหรือมันไม่ดีจริงใช่ค่ะ
ก็พร้อมจัดการ ตอนนี้ให้โอกาสน้องไปก่อน
แต่ตอนนี้ยัง ไม่มีค่ะ